มันเสยจะมาเสริมสอนมันพอดีอายเอ๋ยอยากเสิร์ฟอีหลีให้ป่าคอยมาเลยน้องสิโอมสิจูสิเลีย
เดี๋ยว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 แกแกที่
เลียคอยเอา
เอา โอ้ยมือนี่เล่นในวัดเจ้าสิมาเลี้ยงในวัดได้จังไหน
คนไปเรียนอยู่วัดไปเรียนอยู่ทง
เลี้ยอยู่ใส่กับว่าไรเป็นงานวัดห้ามพูดคำหยาบขอมือหนึ่งมือนี่หลวงพ่อมาเกิดเรื่องเวทีความเกี่ยวเวทีไหนแล้ว
เออ เขาบอกว่าดอกเลี้ยงหีเลี้ยงค่อย
นั่น
ไอ้แกได้รถเทิงไปเลี้ยงอยู่ทงฟองละแวง
เป็นอย่างเราแม่งยัง
ย่านเหยียบขี่ซุ้มสาวน้อย
สาวหน่อยมือแรกมือขึ้นนี่เป็นระเบียบ
แต่ใครแน่สาวน้อยคือสิขี่แห่งเหมือนแล้วล่ะ
เออสองขึ้นแล้ว
มันสองแดดแต่ว่าขี่ระเบียบอยู่ที่แดดเดียวนึง
เอาถ้ากันขอลงพอจะตีหันมาบรรลุขอมาก่อนมูเพิ่น
เออกูเอ้ยปีหน้าก็จะไม่ดีมากกว่ามูเด้อ สิขี่ไว้เขาเหยียบพระคักขึ้นกันหรอนะ
โอ้ยไม่เห็นงานกับจีโซ่แต่แนวเดียวเนาะ
งานไปใช้ขาวโลกเบิดเลยเนาะ
เพลงหยังเพลงเก่า
หาค่อยมาเลย
อ่า เพลงผู้ใด
วันว่าจะมาเพลงคอยนี่แล้ว
ผู้ใดแต่งให้
ก็ปล่อยซีใช่ผู้ละเนาะ
โอ้ยแล้วแต่งให้เมียเราเหมือนเพลงกอบเพลงหยังแอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น
เออเพลงนี้เราก็แต่งให้เมียคือกัน
เออ
เมียเลยบ่ลองก็เลยคอยลอง
โอ้ดิ
เออหาคอยมาเลย
โอ้ยทำมาแล้ว ไอ้บอกว่าจะลองมันแน่เอาขึ้นมาบ่ต้องบอกนั่นบอกนี่เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเขามื้อนี้มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้องเสลภูมิเนี่ยหลายครับ
ก็ไหนจะได้บัตรร้อยเดียวนึงอ่ะ โอ้โหน่ะไปไม่ไม่จะได้เดี๋ยวสามมือกู
เดี๋ยวสามมือแล้วเปลี่ยนเงินสามร้อย
เอาปีหน้าจะมาตกลงกับหลวงพ่อที่ล่ะขายบัตรสามมือร้อย
ก็ทำสามมือเลยคงคือสิหลายก็นี่เนาะแกกี้
ราคาเดียวกันกับส่งให้กูซื้อเลยแล้ว ก็ซื้อสามตัวร้อยมาใจเนาะก็สิคุ้มอยู่ได้เนาะ
เออแบบนี้หรอก
เพราะว่าเล่นพี่น้องนั่งหนานี่มาปูสารจะไปสองคนเนี่ย
เอาดิ
ไปหาโมงเช้า
หาโมงเช้า
มาแล้วมาท่านมาหอดที่เขาติดตั้งห้างใส่
ใส่ผู้ใดสามผู้ใดสามมือมาให้กูลูกมือเถินนั่นสามสามมือท่านกูเลย
เขาสั่งรถเหยียบขี่ไปใส่สารคนเลยเนาะ อาชีพว่ากูข้างกูหลังมันโลกไม่ไงยังรถหมอแล้วมาท่านออกคือมุดใต้ท้องรถไปปูยึดแก่นั่น
เอา
จ้างทำไม
ดิ
เออตุ่มนึงเล็กน้อยอยู่ในหอดไม่น้อยหนีรถถอย โคตรโคตรโลกที่เนี่ยกากา
แต่ว่าใครอยู่กับแกกี้ผู้มาปูก้อนมูนางนานาเดี๋ยวเห็นหมอลำช้าชัดเดี๋ยวเพื่อนใกล้ๆเนี่ย
อย่ามาซักตัวสู้ปวดอินข้อไปสิใจแล้ว
เอาไปยังคือปวดเอ็นข้อ
เอาปวดเอ็นก็เลยเหนื่อยนะ เห็นจะไปไฟใจเป็นร้อยเลยเพื่อน
เห็นหมอลำเลย
กูอยากได้กินยากระจายเสียงอยู่ชุ่มชุ่มทั้งงาน
เอากินยากระจายเสียงเนี่ยน่ะ
ปวดเอ็นข้อนี่
โอ้ย
จะไม่บ่อยก็แบนออกมาอยู่ชุ่มทั้งงานนี่จมเลย
แม่สีส้มได้ไงพนังสีเห็นบอยครับแอนครับสีส้มเนี่ยหนัง
ชักสตี้ซุ่มขี่เราสิมายืนหุ่มอยู่นี่แล้ว
ยืนมุมบอยแล้วแอน
ยืนหุ่มบ่อยก็แบนจับโทรศัพท์เอง เดี๋ยวจะด่าเขาว่า
แต่เบิ่งแล้วแต่เบิ่งสีส้มบ่
ถ้าเบิ่งแล้ว
เออ
คันกูแม่งก็กูแสดงว่ากูติดถือเลข
อันมาปูนางนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีดี
ดีอยู่แต่ว่าผู้นอนยังดีไม่เห็นว่าผู้
เอาผู้ปูนอนกับมีมัน
โอ้จักหีเตาหีเล่น
เอาหลับแล้วบาทนี่
หลับเซย
เอา
กูวันปะทูนอนไม่ได้เข่งมา ขันขางใส่กันสามก็จะเป็นว่าปูนอนกับนอนเนี่ย
ปลูกเล่าลูกค่ะแม่
เสียเงินไว้นึงมานอนเฝ้าบ้านทางแท้
คืออย่างนี้จะเรียกมาปูนอนหลับ
แล้วก็เรียกเจ้าของรถตั้งสั่งรถตั้งมาแพ้ลานบ่นอนมานอนเฝ้าอยู่เดินวัด กูมาปวดพวกกูของเรามันเป็นอย่างที่อยู่ข้างๆ
อันนั้นนอนเบิ่งเบิ่งแม่หญิงเบิ่ง
แต่ไงนอนเฝ้าลูกด้วยเลยแต่ว่าผู้เฒ่านอนนี่จี บอกนางก็ตดจะกันเด้อ
แล้วก็รู้เรื่องเขาอย่างก็รู้เรื่อง
ว่าลูกอยากตื่นขึ้นมาไอ้เจ๊ไม่เล่นเย็นเจ๊ไม่เล่นเย็นเลย
บ่มวนบ่มวนขาดจริง
บ่มวนเหมือนเจ้าของนอนบ่หูจักกันเนาะ
แกกี่ว่าแม่นี้แต่พี่น้องเสลภูมิพี่น้องละเอียดพี่น้องโพ้นท้องกับมาเด้ เออต้องถามหาพี่น้องโพ้นท้องที่ไหน
เอาที่ใส่พี่น้องพ่อพ่อมีใส่ขอเสียงเลย
โอ้หลายอยู่บน
บอกคนจ้างว่าไปเบิ่งเลยก็เบิ่งแต่บ้านผู้อื่นหลาย
กี้เขาคือไปอยู่โพ้นท้องก็ได้ไปด้วยอยู่
ได้ไปอยู่ปีหน้างานอยู่พ่อต้องไปคือเก่า
ให้ให้ไปขึ้นเถอะแม่
ปีนี้เพิ่นจ้างเลยแต่ว่าเขาบ่มีมือให้เพิ่นไปเรื่องแม่เรื่องงานอยู่มันจังฟรี
ผมมีมือให้เพิ่นหรือเปล่า เล่นดี
บ่มีมือให้เพิ่น
เอาดิ
เออ
เออมาแล้วนะ
ก่อนซ่อนอยู่พี่น้องมาหา
ครับ
หลายคักหลายแม่ กระแนที่หลายกว่านี้มึงเสียว
เอากระธรรมดาละครับพี่
ตู้จากเสรภูมิบ่
เอาเสียพุ่มเป็นหยัง
ขี่ที่มากวนอยู่
หยอกกันเสียพุ่มไปพอมือจะไปพูดใต้สงฆ์เนาะ
เออไปกับจังไปเนี่ยไปพร้อมกันมาเข้า
เอาแกกี่เขายืนโง่หรือโดนนี่คือพวกนี้กูได้เอาเงินมาให้เขา
เอา ไอ้บักอันนี้เนี่ยกูก็เอาสุดไปวันนี้
มาจากไหนก่อน
มึงหูจักเสรภูมิบ่
เสลภูมิเป็นหยังบ่นะครับ
ขี่ที่มา
ไอ้ไอ้เนี่ยเลยทั้งหมดไว้นี่แรงแล้ว
ก็บักเลยเดี๋ยวมันยังต่อแล้วต่ออีกใช่ไหม
ไอ้แบบว่าไง อ่ะเอาแต่เอาไปนั่งก็ไป
ต่อค่าบัตรมานั่งกวนเป็นต่อค่าสื่อไก่เอารถ
ถามที่แม่เลยเป็นที่แม่มาจะใส่
เนี่ย เป็นไร
นี่แม่ว่าไม่ด้วยก่อนแม่นหยังก่อน
เสลภูมิมาให้พ้นท้องสิให้ดอกจ้า
พี่น้องเสลภูมิฝ่ามาแต่แม่ยักอายเพิ่นนี่นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเอาเงินมาให้ลูกต้องมาร้อยนี่นี่นี่มึงมาไม่ยังเหลือสิมาจะใส่เอา
เอามาจะใส่เอาเงินมาเบิ่ง
กูว่าแล้วมันจะพ้นท้องขาขาด
ไปว่าเสลภูมิไป
เฮ้ยเสียแล้วพุ่มมาสิให้เนาะ
แต่ว่าให้ผู้เดียวข่อยว่าแม่เสลภูมิมาละ
แม่มาแต่ใส่นี่ บ้านเสียงไม่คุณแม่
ปาด แม่มาจากบ้านเชียงใหม่
เสียแล้วพุ่มอยู่ใส่
เสลภูมิ แม่มาเสลภูมิ
นี่นี่จุ่มจุ่มทั้งนี้เอาเงินมาให้
โอ้ตั้งคุณกับมีตั้งคุณกับมียกขึ้นแล้วคุณ มาเร็วๆมาเร็วๆ
ท่านมาจะใส่มึงลาพง
เอามาจะใส่พวกเอาเลย
อ่ะอันจะมาจากบ้านไหนพี่ บ้านหนองคุณเสลภูมิเลยบ่โอ้ยเออเอาเสลภูมิมาแล้วเด้อ
แต่สิมีผู้เดียวนี่แหละเนี่ย
ฮะ
แต่สิมีผู้เดียวนี่แหละว่ากี่ที่
กสิแม่นแบบที่ เอาไงต้องมายืนแกะขี้ดังหยังอยู่นี่
อย่าไปอยากนำเล่านี่ละผู้ที่อยู่น้ำเฮาสอดแกง
กูเอาซ่อนอยู่แล้ว ก็เกินตีสามหรอกว่า คุณเหลืออยู่ข้างกำแพงวัด
แต่ว่าเสลภูมิพี่น้องบ่มีกระเทยข่อยเบิ่งครั้งแล้วเดี๋ยวไปเห็นกระเทยแค่คนเลย
เฮ้ยมึงของจากอีฟ้ามันจน
เอาฟังจะได้คือว่าจะเห็น
มันมาท่านออกมาไม่ล่าเตยล่าระเบียบมือเศร้านี้ ตอนนี้มึงคงบอกมันอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้พากันไปอยู่ใส่กระเทยเนี่ย
คุณไปรีบแจ้งหาอยู่ว่าผ่าข้างนอก เพราะมันเงินเสือเราขาวเบิดแต่ว่าเงินเสือบัตรออกมาดู สงสัยสิถามว่าที่ละ
เอ้า มือนี้มีบัตรมีนั่นดิ
นี่
ตอนไหน
เอ็ดน้องเจ้า
เจ็ดโมงเช้าตอนนี้ได้บ้านแล้ว
เพิ่นจ้างมาแล้วมาอ้อมพาไปดิเพิ่นสิมาสิเปิดที่คนเบิ่งมึงหูจักเสลภูมิบ่นี่
เสลภูมิเป็นยังอีกละ แล้วเจ้ามาจากไหน
ที่กูบอกขอบคุณเพิ่นก่อนนี่
เออขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เอาเงินมาให้
อ่า
เออไปน้ำรถน้ำลากันตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
เออบ่พ่อเจ็บก็อย่าเจ็บบ่พ่อป่วยก็อย่าป่วยเด้
สาธุ
อ ซุ่มเอามาให้กันดูแลกับของดีๆเด้อ
อันนี้มันใจครับอวยพร
อืมอวยพร
อวยพรสำหรับผู้ให้แล้วอันเจคุณให้เนี่ยมาใส่เอาปลาใส่ท้องเสียไงเด็กก็บอกแนวปีไปเนี่ย
เอาพี่ไปเห็นอย่างกูอยากจะคนบ่เห็นอยู่
เอาอันตรายสมือนี่โจรหลาย
อันตรายโลดลากไปมันก็ขายบ่ได้เพราะลอยดอก
เอาเสียไงไปนี่คือขายไม่ได้เพราะลอย
มันของปลอมเนาะ ภาษาสื่อใส่มากวางคนซื่อๆแม่ของแก่เขาเก็บไว้เซฟ
โอ้ทีอันนี้ของปลอม
แม่ของแก่อยู่โรงรับจำนำหมดแล้ว
โอเคแล้ววันนี้แม่มาใส่เอาเก็บคุณให้มาใส่
มันจะมาลา
มาลาดใส่
มาลาเสียผู้นี่เนาะ
แม่ คือว่ากี่ที่ล่ะ
เอากี่ที่แต่บ้านทำนองเริ่มต้น ว่าบ้านลาดเนาะ
มาหยัง
ฮะ
มาเห็นบุญน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เออเฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้วแต่มาเบิ่งหมอลำจ้างหมอลำไว้
ครับ เจ้าภาพจ้างหมอลำใจเกินร้อย
ผู้ขี่นี่
เอา
ไม่ได้จ้างเพิ่น
เอา
แต่ซื้อบัตรร้อยหนึ่งของมาเบิ่งกับซื้อหน่อยคือไงอยู่
ของคนมันมาใจเกินร้อยจริง
บอแต่เอามามาใจเกินร้อย
แฟนคลับบอยสีชัย
เออไปเรียนใส่เหมารถนั่งเบิงเบิร์ทุกหมองทุกบอล
โอ้บาดขอบคุณหลายๆครับ
ทองมาได้บ่อยชีวิตได้จะได้สามหมื่นสี่หมื่นหมดตัว
โอ้ดีตาย
มากแห้ง
มักแห้ง
อืม
มักคือลูกคือเต่า
มากจะได้เป็นผัว
น่ะ
แต่เขาเขากับฮักแม่อยู่ได้ล่ะ
เขายึดเฮ็ดได้ไหนที่ว่าเขาหัก
เฮ้ยเงินขายมาเพื่อสามแสนตัวทุ่มบ่อย
ครับ
มันเล่นใกล้ๆที่สิแม่ครับก็มาหาผมนะสิแม่
อืม หัวหน้าเราเป็นคนปากหวาน
เอ อหวานคักหวานแม่ แม่สิไปด้วยดอกลูกแม่
เออ
คันแม่สิมาอันต้องเฮ็ดพุ่งมาได้ไหมผมเนี่ยครับอืมไม่ได้สิสมหน้าสมตา
ครับ ห้องเจรจาแสน
สามแสน
โอ้
ห้องเจ้าสามแสนย่านลูกเจ้าของเสียหน้าเสียตา
ครับ
ย่านคนขี่ไล่กว่าผู้อื่น
ป้าปานนั้น
อืมหักตู้แม่บอกว่าผมหักแม่เด้อ หักหักหักกันแย่งกัน ปีโป้มาจะได้ยี่แต่ว่าเป็นแต่งงานก็แดนอรดี
เอา เพิ่นได้เมียแล้ว
เออ
เอาเมียแล้วว่าเราแอนเราดีเมียเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ฮักคือเก่า
บอกเฟซไปแล้ว
เขาบอกเป็นเห็นหนังฮักศิลปินเขาต้องฮักที่ผลงาน
บอแล้วสั่งมันสิโทรมาขอเงินหน่อยละอีก เดี๋ยวนี้แต่เจ้าสื่อเมาเมาดีก็อย่างนี้ตัว
แสดงว่าเดี๋ยวนี้บอกเฟซบอยสิใช่แล้ว
เสียใจค่ะ
จ้างหมอลำหยังบัน
หมอลำกลอน
จ้างแค่บาท
สามพัน
โอ้ยมันเสียร่างกายคือใจเกินร้อยสามแสนวะ
ควรไปแล้วกันมันก็ได้นี่
ที่
เออ
ปันนี้เลยนะว่าเดี๋ยวยุ่งไหนมา
จ้างจะไม่ให้ปูนหากว่า
หัวจะตายแล้ว
เออหัวตาย
ขอแสดงความเสียใจนะ
เอาที่ไม่เสียใจให้หยังกูเห็นอย่างมันมาตายอยู่
เอา เอาผัวตายจะเลยว่าเสียใจ
เอาที่ไม่เสียใจให้หยังได้ไหมเจ็บก็หลักค่ะ
ผัวตายแล้วได้ไม่เจ็ดคนห้วยคุณคุณไว้เจ้าซื้อไว้กันเลยเนี่ย
น้องพ่อ
น้องก้อนบ้านลาดหรือบ้านนี้ก่อนบ้าน
บ้านลาด
บ้านลาดเสลภูมิ
คนละบ้าน
วันนี้พอเวลาแล้วเหลือจะไหนจะมาเนี่ย
ฮะ
นั่งข้าว
มาทำไมหมอแค่มันสิมาท่านเวลาเนี่ยเจ้าภาพเลย กูบอกว่าให้พักกูมาเสรภูมิมาพักกูจะไปอย่างว่าสุวรรณภูมิพุ่น เดินไปหาแม่มันที่สุวรรณภูมิ แต่ก็เดินมาคือก็คือภาคกูเลยของสารพระภูมิซะ
พุ่มคือกันพุ่มคือกัน
พวกพวกเลย
ไม่อย่าง
มาหอดแล้วก็ต้องเสียเวลามาลืมตึงตังขึ้นเลยย่านมาท่านเวลาเนี่ยเจ้าภาพ
เดี๋ยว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 เป้า
เศร้า
ไม่หยังละบ่
ไม่อย่างนี่
บอลำค่ะ
บ่เนี่ย
เอากระรับก่อนในการไปสามพันดิ
โอ้หมอลำก่อนสามพันแม่นยี่ดอก
หมอลำจะได้มาคือสู้ไปตักไว้ไฟใหม่แท้ ออกมามาถ่วงกูเลยตีเล่นตึ้งตั้งกันไม่ต้องฟังเสียงอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยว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  โอ้หมอลำที่ไหนก็มาหลวงเนี่ย
เฮ้ย จะมาหากินง่ายแต่มาละ กับเฝ้านั่งฟังแล้วเฝ้าดีไปรับบาทอื่นตัวน้อง
เอา
โอ้ยงานนางงานอะไรกันดอก
อันคือพอแต่งหน้าแต่งตานี่
เอากับแต่งมาแล้วแม่
ก็แต่งเลยทีนี่
แต่งเลยเล่น
เอามันมือไปแต่งไม่เป็นผู้แท็กซี่
เอาไปเอาหัวออกจากปากมันนะแม่
โอ้โห หมอลำเกษตรกร
สงสัยมันขี่เขามาบ้านแล้วมันขี่พูดมันไหลไงถือหนามาแล้ว
โอ้ โอ้สิแม่น
แล้วก็ทีนี้แต่งหน้าไม่ได้
เอาไปไม่แต่งหน้าอยู่ติแม่
สามพันผู้ได้
เอาไปต้องหาทุนแป้งหนูติ
จ้างสามพันผู้แม่
เป็นไง
โอ้ยหากินง่ายโพดก็คือใจกันร้อยเขาแต่งหน้าเป็นชั่วโมงจังได้ขึ้นเวที
ไม่ได้งานแต่แม่ได้ร่างแต่หนา
อันนี้จะมาอื่นอะไรเป็นจังซี่มันสิได้ที่ไหน
เนี่ย เอามาหากินง่ายแต่ละข้าว เองหน้าหอหน้าใต้หน้าเทิง
โอ้ย
มาลำไปยิ่ง
ยังอีก
ลงนาด่าท่องให้กูเนี่ย
เอา โอ้ย ขี้เกียจตากหมอแค่
เว้นด่าวันนี้กูก็อยากกินลูกชิ้นให้
ติดโซ่อย่าง
โอ้ยกูจะมากินอีกเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปียนี่
มาด่ามันก็ลูกศิษย์แท้
มาลั่นแป้งฟองเดียวกับว่ากล้าลงทุน มันก็เลยจะมาขาดทุนกูบอกผ่านก็ได้
แต่ผมว่าแค่นี้จะตุ้มหอยขั้น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ลูก
โอ้ย
มาล่ำ
ไม่หยัง
แป้งยี่ห้อใดคือเย็นแท้
เอาสีมาดึงตึ้งตั้งไปแล้วมาตั้งบ้าง
เอา
อย่างนี้
มันมึงเป็นหนังจริง
โอ้ย สินหนูแม่แม่
เสียงการแสดง
สินหนู สินหนู
สินมันมึงสีแสบตา
อากับสินหนูแม่หนูเรียนมาจังสี่แม่
ลา มันคือบ่มีแดนเซอร์เต้นโซ่โฮมคือบ่ลำใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยก้อนแสดงนี่แดนเซอร์มาเล่นตัวไหม
มาน้ำกันนี่แหละ จังมา
เอาขึ้นแรงมาน้ำกันอยู่หอยี่ผ้าไม่ใช่
โอ้ยพ่อร่างกายครับเว้ยหมอลำเนี่ย
เอาจะได้ไปนอนลองมองอยู่หันแบบนี้ เอากูจ้างมาเต้นกูไม่ได้จ้างมานอน โอ๊ย
แดนเซอร์นอน
นาง นางหนู หนูลูก เออเออลูก ลูก มาเต้นมาเต้นเต้นเต้น
อ่ะ
นี่อย่างเรา
เต้นแม่หนูเต้นเต้น
อ่ะ
แม่ จะสบายแต่ละ ตอนนั่งเริ่มบอก
แม่
หางเคียงหนูหูหนวก
เอาหมอแล้วไพ่พิการอยู่แล้วเนี่ย
สิแม่น
นี่คือที่ไหนมันมีสื่อสารกับคนหูหนวกหูเลียง
มันจะได้สูงขึ้นสิมานั่งกันไหม
เอามานั่งมากับขวบไม่ไปมันก็เรียกน้ำกลนหนูมาเลย หางเคียงมานั่งกับตึ้ง
หูหนวกมาเอาเงิน
เงินก่อน
โอ้เงินมาก่อน
เออ แต่ปากอีนั่นหูหนวกไม่ได้ยินหรอก อีนั่นหูหนวก มันหูหนวกไม่ได้ยินว้าย
พอดีพอดีดอกอีหนูหนวก
อีหูหนวกไม่ได้
เงินเหมือนพอดี เออได้บ่น้องมึงว่า หรือว่ามันสิได้แบ่งร้อยวะ อาจจะมาแบ่งเช้าเบิดได้แบ่งกู แบ่งร้อย
ดีว่า ไว้คล้ายๆกูหูหนวก
ก็ให้ก่อนสุดท้ายมูซา ก็กระยานมันเบิดก็ฟ้าหัวก้อนมู
แม่นี่มีที่ไหนสื่อสารกับคนหูหนวกหูเลียงบ่
โอ้กับคนหูหนวกคนเรียกเลยมาถามแม่มันมาอยากก็รู้
จังไหนแม่
การเอากับคนหูหนวกนี่ต้องเฮ็ด
เสียงใหญ่ๆปากกว้างกว้าง
หูเลียงได้ติ
มันสิซ่อมปากเขา
ไปสื่อสารกับมันก่อน นั่ง นั่งเออ เออเออลูก เออ เต้น
อายุหกสิบแปดปี
หมอลำซาลา
บอกให้มันเต้นเกิดไม่ใช่อายุหกสิบแปดแล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วเต้น
กินไก่บ่ได้
โอ้ย
เกิดไปหาใกล้แล้วแบบนี้โอ้ยแม่นั่งสื่อสารกับมันก็รู้เรียงดอก
แม่
ไปสื่อสารให้หนูเนี่ย
เอาก็สิแม่ก็เจ้าภาพอ่ะ
เอาเงินค่าจ้างสามพันหาบอกเลยอะไรจะพันเงินไปไปสื่อสารให้หนูเนี่ย ช่วยขาดทุนเหลือกลัว โอ้ย
หางเชียง
โอ้ย
เต้นให้เขาแน่
เป็นโรคเกา
เดี๋ยวไปหาโลกเก่าเราวันนี้
อย่าลืมอย่าลืมกะปิอย่าลืมอย่าลืมกะปิอย่าลืมอย่าลืมกะปิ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 
เอา
มาหาแมงติกับกินมาโอบโลกเก่า
นอนเฉย
อุ้ยเต้นแล้วบ่เนาะแม่ปล่อยมันไปหันลามาฟังลำ
เอาจะชี้ฉัน
ไหนแม่
ว่าเต้นก็ได้ดอกไม่งานคนตีกัน
เอาแม่นั่งฟังลำตั้งอกตั้งใจฟังเด้อ
และมวนมวนนะลูก
เออแทนเป่า
เออเนี่ยก่อนสิแก้เป็นสี่ ไอ้โม
โอ้ยน้อ
ฝนลิ้นจีลา
ขอโทษแม่นั่งขนาดใส่ขีได้เธอเลยโฟงไปพุ่น
จนว่าเหนียวตึงมาเลย ผมกูจนว่าเป็นสังขยาเหมือนกับลูก
นั่งขนาดใส่
เอาใจชี้แม่ง่ายมองกันได้ละ
แกมาพี่
เนี่ยแก
มึงหลบดิมึงหลบดีๆแล้วการมีการตายเกิดขึ้น
มาดูนะ
เอาเกิน โอละนอ
เอาหมอลำ เพื่อตลาดทราย
เอาคุณแม่ขึ้นใหญ่ของคือโกกแต่ค่ะ
แม่ย่านถือแม่ก็ได้ง่ายมาก
เอาก็อยู่ทางเก่า
เอาแท็กซี่ซะละ
เอาจะไหนแม่
ล่ำ ล่ำคือโลดว่าต้องโอ
ล่างขึ้นเลยบ่ต้องโอ
เอ อ เสียเวลา
แคน โอละนอ
โอเคค่ะ อืม เห็นมั้ย
แม่นั่งอื่นแล้ว
กูว่ามาล่ำคือรถมาต้องโอ
คือเลยบ่ต้องโอเป็นบอก
จีโอเฮ็ดหนังเดี๋ยวนี้ มันเสียเวลา
แคน
ล่ำเลยลูก
เอาละค่ะนี่เพิ่นว่าบุญบุญนี้มีบุญหลายอย่างมีแต่บุญต่างๆจนว่ารับบ่ไหวมีแต่บุญบังไฟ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 แล้วบุญอย่างของเนื้อ
มึงกลายไปหาเมียมึงตีบุญพาเวท
บุญบังไฟแล้วก็บุญพาเวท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 
นี่มาล่ำหมาหมา มันจะเป็นบุญใจดีบุญใจดีที่ยังไม่หมองเก่าค่ะแกจะไปรับบ่ไปบ่มาค่ะสัตว์
แม่ขันมานั่งรับบ่ไปบ่มาแค้นแม่จะผ่านแล้วว่าล่ำเขาล่ำบ่ไปบ่มาพนา
ว่าจะไหนมึงจับมา
บุญบุญนี้มีบุญหลายอย่างมีแต่บุญต่างๆจนว่ารับบ่ไหวมีแต่บุญบังไฟแล้วก็บุญพาเวทบุญพาเวทบุญพาเวทแล้วก็บุญบังไฟแล้วก็บุญเขาจี
ว้าว นี่มาล่ำหมาหมา มึงที่บุญเขากี้มาเขาพอมึงตี อันกูว่าว่าบ่ไปเพราะว่ามันยางห่อยางเพลินเลยตีบัด
เอาก็ไปแล้วบ่ไปบ่มาเนาะ
กูว่ามึงล่ำอยู่แต่หมองเก้าว่าใหญ่บดใหญ่ก่อนออกไปให้คนรู้เรียง
เอาไปยายไปนี่ตัวยายจะถือเครื่องห้างเหล่านี้แม่
เอามาแล้วเนี่ยมาปึกใจแม่มันแท้ เอาจะชื่อซักขัน
ยังไง
มารับไฟไส้นี่บอก
เอากระมีแต่เราก็มีครบชุดแล้ว
อยากเอาไปรับไฟไส้มาฟังเลย
มีครบชุดเลยมาพี่เร็วๆคุณพี่ค่ะ
เอามาแค่
พี่มา รับฝ่ายไส้ถึง สูงยาวเข้าดี
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าแม่จ๋า
จะดีจะลูก คือลำมวนเด้
โอ้ย
ท่านได้รับอยู่แม่
เอาไปสิ แม่คิดหลาย คือรอกันแท้ มาตัวเอาเงินแม่คือบ่อยสิได้ตัวเอาแม่ได้แล้ว อยากโง่เด้อยากมาตัวเอาเงินแม่ ลำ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 
ลามขึ้น
โอ้ ละ
โอ๊ะ
เนี่ย
มวนบ่ครับแม่
วนเข้าไปในตับในไตในใส่ในพุงแม่เลย
เอาเจ้าภาพบ้านลานให้เป็นนักที
จะสะอ่อนเพลงบักเลออ่อนสั้นเสียงไงปะนี่
กูเริ่มแล้วกูเริ่มสิพิธากับแม่เจ้าภาพบ้านลานแล้ว กูเริ่มแล้ว
หมอลำเป็นอย่างที่เห็นกับเจ้าภาพอย่างนี้
มันมาแสดงกันนั่นจ้างมากับมีหน้าที่นั่งฟังอย่างเดียวว่าต้องมีหน้าที่จะมาสะอุกสะอุใช้มารับไปไฟสั่นตัวที่หามาได้เลยตัวที่หามาได้เลยนี่จะสมาโพดจะสมาเกินปานนั้นจะมาขามหน้าขามตามารับไปยิ่งปานนั้น
หมอลำไปใช่มาเอาแม่คืนแม่แม่ให้หาพัน
จ้างขึ้นมาสองพันเจ็ดจ้างโง่ขึ้นหาพันกูสิเงินเยอะตัว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้มาพี่ มาพี่ยืนอยู่นี่ยืน ไปไหน ตัวกูที่หามาได้เนี่ย แต่สมาขาดหน้าขาดตามารับไปยิ่งปานนั้น กูเริ่มแล้วกูเริ่มที่สุดแล้วจะพามาล่างแล้ว
เอาหมอลำเป็นว่าสันติ
โอ้ยพ่อทำไมไม่ต้องไปไหนแล้วตีสิมาเริ่มต้นปั๊บเลย มึงไปยังหมอแคน มึงไปยัง
แม่เจ้าภาพเคลียร์ไทย
แล้วมันตายได้สองกองกัน ให้เริ่มสีสูงขึ้นมาได้ว่าถอยแล้ว
หมอลำเพียงแต่เมเจ้าภาพเป็นนี้
ให้ก็ไปเห็นหลายก็นี่ จ้างมาสองพันสามพันมาเอาแค่นั้นแค่นี้
หมอลำไปใจมาเอาแม่คือแม่แม่ให้หาพัน
ห้าพันอีกแล้ว ห้าพันอีกแล้ว จ้างมาสองพันค่ารถเอาขึ้นเป็นหมื่นแล้ว
บักลา แม่ก็เป็นจังซี่แม่ให้เป็นโรคหัวใจอยู่ครับแม่นะ มันคือมันคือเขียดกับปากง่ายขอนแก
ก็ต้องมาอย่างไรอย่างไรที่ไม่ได้ตื้นตันขึ้นอย่างเดียว
เอาไม่เอา เล็กๆน้อยๆอยู่นี่มึงเห็นหาปลอมมึงหลงสิ หาพอบ่
ศีล ศีล
เอา
ศีล
เราขึ้นมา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 เอาเงินมาทุ่มเทหน่อยสิมึง
อัน
กูขอซื้อมาสู้ก็ไม่ได้
อันหมอลำหมอลำหอดมองขากันละที่ลูก
มาแม่แม่สั่นแม่แม่
เนี่ย
อันนี้ผัวหนู
โอ้ผัวกับเมีย
หึงหนู
โอ้ย
เขาคือกาถึงมึงหนาคือจวนฟ้อนนี่
มาพ่อเมียเกี่ยวใส่มาลังไปใส่หึงหนู
คือว่าจะสี่ดอกลา
จะไหนแม่
งานแม่แม่ขึ้นไปไว้ผู้ใดฆ่ากันหรือว่าตีกันเสียค่าหมาล่ำสามแสนไปได้
สามแสน
อีหลี
มึงไหนยินบ่ มึงไหนยินบ่มึงมีหูบ่ หากันเนี่ยเสียสามแสน กูจะหา